ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่อง การแก้ดวงอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งหมอดู ธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต ขอให้จำไว้ง่ายๆ ถ้าในปัจจุบันโยมนั้นมีความวุ่นวายใจ แม้ทั้งทางโลกและทางธรรม หรือในกายเรียกว่าทุกข์ทั้งกาย และจิต และใจนั้นแล เรียกว่ากรรมนั้นให้ผลแล้ว แสดงว่ากรรมโยม หรือบุญกุศลโยมบกพร่อง มันลดน้อยลงแล้ว โยมต้องรีบสร้างบุญกุศลอย่างมาก อย่างแรกที่โยมต้องทำ ให้ไปทำสังฆทานเสียก่อน สังฆทานนี้จะไม่เจาะจง แม้เป็นการปล่อยสัตว์ นก ปล่อยปลา ก็เรียกเป็นสังฆทานอย่างหนึ่ง คือให้ชีวิตก่อน เพราะชีวิตโยมมีปัญหา โยมก็ต้องไปตัดตรงนั้นก่อน คือไปให้ชีวิต คือต่อชีวิตก่อน ให้เกิดแสงบุญ อันที่สอง คือการให้ทาน ให้กำลัง คืออาหารถวายให้สงฆ์ อันที่สาม คือแสงสว่าง เช่นเทียนก็ยังดี เข้าใจไหม สามอย่างนี้ต้องทำ อย่าเพิ่งไปอุปทานกรรม ให้ใครไปแก้กรรมให้โยม โยมให้มีสติไว้ หนึ่ง ให้ชีวิตเป็นทาน สอง ให้กำลังเป็นทาน แต่ต้องให้ผู้ที่มีศีล ศีลเขาจะมีแค่ไหนไม่สำคัญ ให้อธิษฐานใส่ไป สาม คือแสงสว่าง แทนแสงปัญญา เข้าใจไหม การให้ชีวิตนั้นแล ชีวิตที่จะถูกตัดชีวิตนั้นแล ได้บุญมากที่สุด เข้าใจไหม เช่นเดียวกับพระสงฆ์ที่ออกจากการเจริญนิโรธสมาบัติก็ดี หรือเป็นอาหารมื้อแรกก็ดี เช่นเดียวกับที่เราจะไปช่วยสัตว์ ที่เขากำลังจะต้องถูกชีวิต จะหาไม่แล้วนั่นเอง จึงเป็นบุญที่ดีที่สุด เข้าใจไหม เพราะให้ผลทันตา เข้าใจไหม อย่าคิดว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเล็กน้อย ไม่จริง ทุกสรรพสิ่งล้วนมีค่าเท่ากันหมด ถ้าสิ่งนั้นมีชีวิต เข้าใจไหม เพราะทุกอย่างเขามีความรู้สึก มีเวทนา รักตัวกลัวตายทั้งสิ้น ดังนั้น ขอให้โยมนั้นจงมีสติ และอย่ารอให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้จิตหรือดวงของโยมมันช้ำ คือมันบอบช้ำ เข้าใจไหม บางคนบอกว่าชีวิตไม่ดีต้องดูดวงสักหน่อย เข้าใจไหม ไม่รู้ว่าดวงเป็นอย่างไร โยมยังไม่รู้ดวงตัวเองเลย แล้วโยมจะให้ใครเขาดูเล่า คนอื่นจะมารู้ดวงดีกว่าโยมได้อย่างไร เพราะโยมเป็นผู้กระทำใช่หรือไม่ สามอย่างที่โยมต้องทำนะ แล้วโยมทำมากเท่าไร มันก็เกิดผลดีกับโยมมากเท่านั้น เข้าใจไหม หนึ่ง ทำให้โยมอายุยืน ผิวพรรณดี ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เข้าใจไหม การให้ทานกับผู้ทรงศีล ทำบุญตักบาตรนี้ ทำให้เรานั้นไม่มีวันจน สิ่งเหล่านี้ควรกระทำ เป็นบุญโดยแท้ แสงสว่างนี้ทำให้เกิดปัญญา จะนำทางให้เรานั้น ให้พ้นทุกข์พ้นภัย พ้นกรรมได้ โยมว่าแสงสว่างนี้ นอกจากถวายสิ่งนี้ สิ่งอื่นทำได้ไหม สิ่งใดก็ตาม ชื่อว่าปัญญา เรียกว่าแสงสว่าง การให้ธรรมะเป็นทานก็เช่นกัน โยมว่าเป็นแสงสว่างไหม นี่แหละ ควรกระทำ การเผยแผ่ธรรม ก็เป็นแสงสว่างอย่างหนึ่ง แต่โยมต้องรู้ก่อนว่า แสงสว่างนั้น เป็นแสงสว่างที่ดีหรือไม่ ต้องทำด้วยสติ ไม่ใช่ทำเพราะความงมงาย อย่ายึดถือในสิ่งสิ่งเดียว สิ่งใดที่เป็นแสงแห่งปัญญา นั่นคือแสงสว่าง นี่ก็เรียกว่าเป็นการแก้ดวงอย่างแท้จริง เพราะสิ่งนี้จะตามให้ผลโยมตลอดไป อานิสงส์การให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน การไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา จะมีอานิสงส์การให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และอานิสงส์จากการให้อภัยทาน อานิสงส์การให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน หนึ่ง เป็นผู้ต่อชีวิต ย่อมได้ชีวิตที่ยืนยาว ปลอดภัย มีความสุข และตราบใดที่ยังไม่สิ้นอายุขัย บุคคลนั้นจะไม่มีกรรมใดๆ มาตัดรอนได้ สอง สัตว์ที่พ้นจากที่คุมขังแล้ว พ้นจากความตาย ย่อมดีใจปราบปลื้มใจฉันใด บุคคลผู้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก็ย่อมได้รับความปราบปลื้มใจฉันนั้น สาม ผู้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอยู่เป็นนิจ เขาเหล่านั้นย่อมพบแต่มิตร ปราศจากศัตรูมาแผ้วพาน สี่ การช่วยให้สรรพสัตว์พ้นจากที่คุมขัง ย่อมส่งผลให้สามารถหลุดพ้นจากเครื่องพันธนาการน้อยใหญ่ ทั้งหยาบและเป็นทิพย์ทั้งหลายของพญามารได้โดยพลัน ห้า การช่วยให้สัตว์มีชีวิตที่อิสระเสรี ดั่งการเข้าถึงพระธรรมและเข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นดินแดนแห่งความสุขที่เสรีอย่างแท้จริงได้โดยง่าย อานิสงส์จากการให้อภัยทาน อภัยทานก็คือการยกโทษให้ คือการไม่ถือความผิด หรือการล่วงเกิน กระทบกระทั่งว่าเป็นโทษ อภัยทานหรือการให้อภัยนี้ เมื่อเกิดขึ้นในใจผู้ใด จะทำให้ใจของคนนั้นผ่องใส พ้นจากฤทธิ์ของโทสะ ระหว่างใจที่แจ่มใสกับใจที่มืดมัว ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า ใจแบบไหนที่ทำให้เกิดความสุข แบบไหนที่ทำให้เกิดความทุกข์ ใจแบบไหนเป็นที่ต้องการ แบบไหนไม่เป็นที่ต้องการเลย โกรธแล้วหายโกรธเอง กับโกรธแล้วหายโกรธ เพราะให้อภัย ไม่เหมือนกัน โกรธแล้วหายโกรธเอง เป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งเมื่อเกิดแล้วต้องดับ แต่โกรธแล้วหายโกรธ เพราะคิดให้อภัย เป็นการฝึกจิตโดยตรง จะเป็นการยกระดับของจิตให้สูงขึ้น ดีขึ้น มีค่าขึ้น ผู้เห็นความสำคัญของการฝึกจิต จึงควรมีสติ ทำความเพียรอบรมจิต ให้คุ้นเคยต่อการให้อภัยไว้เสมอ เมื่อเกิดโทสะขึ้น ให้พยายามมีสติพิจารณา ทำอภัยทานเกิดขึ้นในใจโดยทันที การที่เราให้อภัยทาน คือการเลิกฆ่า เลิกอาฆาตจองเวร เลิกผูกโกรธ จะทำให้ใจเราผ่องใส ใจสงบ เป็นการฝึกสละอารมณ์ ได้แผ่เมตตา จะมีอานิสงส์ คือเวลานั่งสมาธิ ก็จะทำให้ใจใส ใจสบาย ใจหยุดนิ่งได้เร็ว อานิสงส์จากการถวายเทียน หรือหลอดไฟ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน เล่าอานิสงส์การถวายเทียน หรือหลอดไฟ ในวันเข้าพรรษา การถวายเทียนเข้าพรรษา หรือว่าถวายกระแสไฟ ในพระพุทธศาสนาเหมือนกัน อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นเทวดาจะมีรัศมีกายสว่างมาก ต่อไปถ้าบรรลุมรรคผล จะเป็นบุคคลผู้เลิศในทิพย์จักษุญาณ อย่างพระอนุรุทธ ท่านได้ถวายเทียนพรรษาตลอดมา ถวายพระประทีปโคมไฟ วัดไหนมืด ชอบถวายตะเกียงบ้าง น้ำมันบ้าง ให้มีแสงสว่าง ต่อมาในชาติสุดท้าย เมื่อเป็นพระอรหันต์วิชาสาม ท่านสามารถมีทิพจักขุญาณ สว่างกว่าพระอรหันต์ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ก็ยังสู้ไม่ได้ นี่ประการหนึ่ง ถ้าท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม ก็จะมีรัศมีกายสว่างมาก เพราะเทวดา นางฟ้า และพรหม เขาถือรัศมีกายเป็นสำคัญ เขาไม่ถือเครื่องแต่งกายเป็นสำคัญ องค์ไหนถ้ารัศมีกายสว่างมาก องค์นั้นมีบุญมาก เมื่อมีจิตใจเลื่อมใส ได้ทำการบูชาเช่นนี้ พระชินสีตรัสว่า เป็นมงคลอันสูงสุด ดังพระบาลีว่า ปูชาจะ ปูชนียานัง เอตัมมังคลามุตตมัง การบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุด อันหนึ่ง ชื่อว่าได้ขวนขวายในกิจ อันปราศจากโทษความเดือดร้อน ในภายหลังมิได้ ย่อมได้รับผลพิเศษ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า การถวายเทียนพรรษานี้ เป็นโบราณประเพณีที่ทำสืบๆมา เป็นเวลาช้านาน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ภิกษุทั้งปวง ต้องจำพรรษา ในอาวาสของตนสามเดือน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จึงได้จัดทำให้เป็นกุศลพิธีขึ้น เมื่อได้นำเทียนไปถวายพระสงฆ์แล้ว ท่านก็จะได้จุดบูชา ต่อหน้าพระประธานในพระอุโบสถ ผู้ถวายย่อมได้รับอานิสงส์ คือ หนึ่ง ทำให้เกิดปัญญา ทั้งชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน สอง ทำให้สว่างไสว รุ่งเรือง ผู้ถวายย่อมทำให้มีความรุ่งเรือง ด้วยลาภยศสรรเสริญ สาม ทำให้คลี่คลายเรื่องราวต่างๆ ที่มีปัญหาให้ร้ายกลายเป็นดี สี่ เจริญไปด้วยมิตรบริวาร ห้า ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย หก เมื่อจากโลกนี้ไป ย่อมมีกายทิพย์อันสว่างไสว เจ็ด เมื่อลาลับโลกนี้ไป ย่อมไปสู่สุคติสวรรค์ แปด หากบารมีมากพอ ย่อมทำให้เกิดดวงตาจักษุ คือปัญญารู้แจ้งเข้าสู่พระนิพพาน เคล็ดลับทำบุญ ตั้งแต่ในอดีตจึงมีความเชื่อว่าการถวายเทียนจะช่วยให้ชีวิตโชติช่วง พบเจอแต่เรื่องดีๆ หากมีปัญหาก็พบแสงสว่าง ซึ่งหมายถึงทางแก้ไขในไม่ช้า และเมื่อนำมาเชื่อมโยงกับเคล็ดเรื่องของความรัก ก็หมายถึงการส่องสว่างในชีวิตคู่ หรือหากใครยังไม่มีคู่ ก็จะช่วยส่องทางให้พบกันในเร็ววัน สำหรับคนไม่มีคู่อยากได้คู่ เวลาถวายเทียนพรรษาให้ถวายเป็นคู่ สองเล่ม โดยให้ใช้ดินสอแหลม หรือเหล็กแหลมๆ เขียนชื่อนามสกุล และวันเดือนปีเกิดของตัวเอง ลงไปบนเทียนทั้งสองเล่ม แล้วจึงถวายพระ ซึ่งการถวายเทียนนี้จะนิยมมาก สำหรับคนยังไม่มีคู่ เพราะจะเป็นเคล็ดในเรื่องการให้ความสว่างไสว เป็นแสงสว่าง นำทางไปพบคู่เร็วๆ ถ้าให้ดีควรถวายพวงมาลัยด้วย แต่ก็ต้องถวายพวงมาลัยหนึ่งคู่เหมือนกัน ส่วนในรายที่มีคู่แล้ว แนะให้ทำบุญถวายเทียนร่วมกัน โดยต้องถวายเทียนหนึ่งคู่ และเขียนทั้งชื่อตัวเอง และชื่อคู่รัก ลงไปบนเทียนทั้งสองเล่ม คู่กันไปเลย จะเขียนชื่อตัวเองเล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งชื่อคู่รัก อย่างนั้นไม่ได้ ส่วนพวงมาลัยอันนี้ ถวายพวงเดียวก็พอ อย่างไรก็ดี ตั้งแต่ในอดีต ผู้คนนิยมถวายเทียนพรรษา เพื่อให้พระภิกษุได้ใช้ส่องสว่าง ขณะจำพรรษาอยู่ที่วัด เชื่อว่าการถวายเทียนจะช่วยให้ชีวิตโชติช่วง พบเจอแต่เรื่องดี หรือถวายหลอดไฟก็ได้ แต่แนะนำให้ถวายเป็นเทียนพรรษาดีกว่า เพราะตามตำราโบราณ จะได้ความรู้สึกบางอย่าง ซึ่งดีกว่าเป็นหลอดไฟ หากเป็นเทียน เวลาพระไปเดินจงกรมตรงไหน ก็สามารถที่จะจุดได้เลย